สวัสดีค่ะ อุบแบดมินตันฟันทุกเทคนิค broadcast ดีที่มารับใช้เพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกคนเลย อื้อหือขอบคุณพี่ๆน้องๆหรือใครก็ตามที่มาฟังคลิปนี้นะคะเพราะว่า วันนี้ โอ้ย <coughs> อะไรไม่รู้ค่ะติดคอค่ะความสุขค่ะ วันนี้อูจะมาบอกสิ่งที่สำคัญที่สุดให้แก่พี่น้องได้รู้ทุกคนก็คือ หัวข้อที่ว่า คุณนะคุณฟังดีๆนะ ตีชนะตลอดชีวิตถ้าคุณ คิดถึงสามสิ่งนี้ในการตีแบดแค่สามสิ่งเองคุณ จัดไปฟังให้ดี สิ่งแรกที่คุณต้องทำนะคะเพื่อนๆพี่น้องจ๋าคือ มือของคุณ คืออะไรอ่ะอูมือของคุณ คืออย่างนี้ วิธีการ ที่ทำให้มือของคุณเนี่ยตีลูกได้ง่ายได้โดนได้ข้ามเน็ตตลอดเวลา คุณต้องทำแบบนี้นะหนึ่งนะหนึ่งนะฟังปากอุ้ยดี จ้องลูกไว้ตลอดเวลาเพราะการจ้องลูกเนี่ยคือคุณมั่นใจอยู่แล้วว่าคุณตีโดนลูกและ คุณต้องหาวิธีตีที่ง่ายก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกแบดนะคะอยู่ข้างหน้าคุณ คุณจะตีง่ายที่สุดไม่ว่าทางขวาหรือทางซ้ายเพราะว่าคุณดูมือคุณนะคุณยกมือขึ้นมาเลยและคุณแค่สะบัดไปข้างหน้าทั้งหน้ามือและทั้งหลังมือไม่ว่าจะเป็นข้างบนตรงกลางข้างล่างคุณสะบัดมือข้างหน้า forehand backhand มันเป็นการ auto พาลูกไปข้างหน้าเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะร่างกายคุณ มันทำให้อยู่แล้วค่ะโอเคไหม เลิศไหมล่ะเพราะฉะนั้นอย่างแรกนะคะให้ลูกแบตอยู่หน้าคุณแต่ปัญหาก็คือมันไม่อยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหลังมันถอยไม่ทันเพราะฉะนั้นขาของคุณต้องถอยหลังให้ไวให้ทันเพื่อให้ลูกแบตอยู่ข้างหน้าและคุณ auto สะบัดแขนทั้ง back และ fore ข้างหน้าคุณตีลูกได้ง่ายชัวร์และข้ามเน็ตคุณเอาตาดูลูก ตีลูกข้างหน้าและดูว่าลูกจะข้ามเน็ตยังไงอันนี้อูบอกไม่ได้แล้วแต่คุณเข้าใจไหมอย่างที่สองขาคุณต้องถึงทุกลูกทำยังไงล่ะอูขาคุณตีเสร็จปุ๊บนะคุณกลับตรงกลางเพราะตรงกลางเนี่ยมันคือจุดหมุนของทุกจุดไม่ว่าคุณลูกแบดจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะถ้าคุณไม่มีจุดหมุนคุณจะไม่ถึงลูกเลยทุกทุกลูกคุณเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนะคุณตีเสร็จปุ๊บกลับกลางแล้วหมุนตีเสร็จปุ๊บกลับกลางแล้วหมุนทุกครั้งที่คุณจะออกตัวขาขวาคุณจะไปก่อน ไปขวากลับขวาตลอดเวลา คุณใช้ขาขวาเริ่ม ขาขวาจบ แล้วคุณจะวิ่งได้ข้างหน้าคุณวิ่งตามปกติข้างหลังขาขวามันถอยมาต้องก้าวชิดก้าวถูกไหมข้างๆก็ต้องก้าวชิดก้าวถูกไหมเป็นปกติทั่วไป ถ้าขาขวามันออกก่อนและกลับขาขวา โอเคไหม และ อย่างสุดท้ายก็คือ อันนี้แหละสำคัญมาก ไอเดียแห่งชัยชนะไงฮะ ซึ่งมันมาจากความสุขในการตีแบดเพราะเมื่อคุณสนุกหรือคุณเห็น คุณจะรู้เองว่าจุดเนี้ยคุณควรตีและเขาจะรับไม่ได้ไงล่ะ ไอเดียอันเนี้ยเป็นสิ่งที่บอกเลยว่า คุณต้องตีลูกแบดให้สบาย คุณต้องเข้าถึงลูกแบดได้อย่างง่ายอย่างที่บอก และอย่างที่สามจะเกิดเองโดยออโต้ คุณไม่ต้องไปเรียกร้องใครนั้น ไม่ต้องไป อะไรขนาดนั้น ความเก่งอยู่ที่ตัวคุณทุกๆคน ฟังอูดีๆ เข้าใจไหมคะ สามสิ่ง มือ ขาและไอเดียที่สุดยอด จัดนะคะเพื่อนๆค่ะ อูอยากให้ทุกคนเนี่ยเก่งแบดกันทุกคนไปเก่งกันเยอะๆช่วยทำให้อูมีความสุขเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้อูก็มีความสุขนะคะ ที่มีผู้ติดตามชมเพิ่มมากขึ้น ตีดีขึ้น ฟินมากเลยค่ะ ลองเอาไปดูดูนะคะ โอเค บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ จุ๊บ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 